ก็คะแนนคะแนนขึ้น
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะจะพามาเที่ยวสตูดิโอเวิร์กพอยต์นะครับผมว่าวันนี้จะมีนักร้องดัง ๆ นะครับ ตั้งหลายท่านนะครับที่จะมานะครับ วันนี้แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลานะครับผมวันนี้ก็เป็นเปิดออดิชั่นนะครับ วันแรกนะครับผมของของไมค์ทองคำนะครับผม แล้วก็มาที่ Workpoint เลย วันนี้ก็เจอป้ากันนะครับผมป้ากัน TikTok ร้อยล้านนะครับผมวันนี้ติดตามได้ช่องป้ากันนะครับผมอยู่ที่ช่องสไตล์ตั้มนะครับผมทาง YouTube อันนี้พี่พรชัยนะครับผมนักร้อง
ชิงทุนชิงทุน
ชิงทุนครับผมครับผมวันนี้เจอนักร้องดังๆเยอะนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าที่ Workpoint จะมีดาราท่านไหนที่จะมาบ้างนะครับผม
ได้จบแต่จริงไม่มือ
แล้วก็ นักร้องดังๆท่านไหนนะครับที่จะมาบ้าง
จับมือที่ข้างใน
แล้วเราจะมาดูว่า
แต่ก็มา จะถ่ายรูปรวมก็ร่วมกัน
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะครับช่องช่องทางเข้านะครับผม
เจอไรอันด้วย
วันนี้ก็อยู่อยู่ที่ Workpoint แล้วนะครับ สตูดิโอนะครับผม ก็ติดตามทางช่องสไตล์ตั้มนะครับผมทำหลายอย่างนะครับ หลายอาชีพนะครับผม และก็มี
ไปไหว้พระก็รอ
การเพาะพันธุ์ปลาเพาะพันธุ์กบนะครับผมหลาย ๆ อย่างนะครับผมก็ติดตามได้นะครับ ทางช่องสไตล์ตั้มนะครับผม
หรือจะได้ถ่ายแน่นอนรับรองคนเยอะคนน้อยถ่าย
วันนี้เข้ามาดูที่ สตูดิโอทางเข้าก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้าง
เออ
แล้วก็ท่านใดที่จะมาสมัครนะชอบร้องเพลงนะครับชอบในการร้องเพลงนะครับ
ต้องเข้าใจ
ก็เชิญนะครับผมที่สตูดิโอเวิร์กพอยต์นะครับผม นี่นะครับผม ถึงทางเข้าแล้วนะครับผม โอเคครับผมเข้าไปดูด้านในกันครับผม นี่นะครับ ถึงทางเข้าแล้วนะครับ สตูดิโอเวิร์กพอยต์นะครับผมอ่า นักสานฝันก็มากมายนะครับผมที่จะมาวันนี้นะครับผม
ต้อง
คนสานฝันเยอะแยะนะครับผมที่จะเข้ามาที่สตูดิโอเวิร์กพอยต์นะครับผม ครับผม วันนี้เป็นไมค์ทองคำสามวัยนะครับผม ก็มีวัยเด็ก
ไม่ประกันก็ได้
วัยกลางแล้วก็วัยเก่านะครับผมสามวัยนะครับผม โอเคนะครับ
ประกันก็ส่งให้ได้มันเหมือนกันอ่ะมันเพื่อนเพื่อนใน
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ช่วงที่เขาเล่นคอนเสิร์ตนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสไตล์ตั้มนะครับผม
เนี่ย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ตนะครับผม เดี๋ยวจะ insert ให้ดูอีกทีนะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับผมที่จะมาถึงสตูดิโอเวิร์กพอยต์นะครับผม ขั้นแรกเลยก็คือเราจะต้องมาถ่ายนี่นะครับผม พระพิฆเนศนะครับผม แล้วก็ต้องมาไหว้นะครับ ขอพร พระพิฆเนศก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะด้านในนะครับผมเพื่อขอพรนะครับ ให้เราได้ผ่านออดิชั่นนะครับผม แล้วก็ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบลึกๆนะครับผม มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันครับผม นี่นะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาต่อแถวนะครับ ตรวจ เอ ที เค นะครับผม ด้านนี้เลยเรียงกันเป็นแถวเลยครับผม เอ ที เค นะครับผมแถวยาวเหยียดเลย ครับปีนี้คนน้อยนะครับผมคนน้อย แต่ก็คนน้อยก็ขอให้ผ่านไปเถอะ <laughs> ทุกคนที่มาก็ค่อนข้างคุณภาพเสียงนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตอีกทีหนึ่งนะครับ
ศิลปินไมค์ทองคำเชิญได้เลยจ้า
ก็คุณพันธุ์ผู้แตกนะครับก็มาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
เชิญได้เลยจ้านำทีมโดย เต้ยจักรินนะคะ อ่ะปะแป้งพลอยชมพู มานี่มานี่ อ่าแปลงร่างเลยลูกป๊อปปี้ปัชญารัตน์อ่า น้องเนยจิตเลขา พี่เต้ยจักริน น้องนัทนวพัฒน์หรือนัทมาริสา น้องปูอาทิตยาน้องพงษ์จักรพงศ์น้องพันจักรพันธ์น้องก้องก้องสมุทรและน้องวิทย์สุวิทย์ครับ โอ้โห หล่อสวยไหมจ๊ะ หล่อไหมจ๊ะหล่อไหมจ๊ะ
พี่ยอด
จ๊ะ
เราทดสอบไปใช่ไหมว่ามันแข็งแรง
โอ้ยแข็งแรงมากพี่พันธุ์
โอเค
อ่า
ทำไมทีมนเลิศยิ้มยิ้มอ่ะ
แข็งแรงมากพี่พันธุ์ไม่ต้องห่วง
แล้วพี่ขึ้นคนเดียวก็รู้สึกสายๆแล้วนะ
ตอนนี้คนที่น้ำหนักเยอะที่สุดน่าจะเป็นพี่พันธุ์นะ
น่าจะใช่อยู่
อ่า
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง
โอเค
อยู่นาหรือป่าเขาใช่ไหม
ได้ได้
ถ่ายถ่ายภาพไลฟ์สดได้เลยนะฮะตอนนี้ใครอยากจะถ่ายภาพบันทึกคลิปอะไรได้เลยทุกอย่างนะคะ
ไม่เดี๋ยวตามไป
เอ๊ะ
แชร์ต่อๆกันไปได้เลย
ได้เลยนะฮะ ใครใครถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งมาให้ผมด้วยนะผมจะลง TikTok นะ
แท็กพี่พันธุ์ด้วยนะจ๊ะแท็กพันธุ์ผู้แตกด้วยนะ
เอ้าคุณพี่สวัสดี บายดีนะ อ่าจ้า อะไรนะ TikTok TikTok ส่งมานะ อืม อะไรนะ ไข่เนี่ยเขาก็คือไข่นะ เขาไข่นะ
หนูเรามีไมค์สักตัวไหม
หนึ่งสองสามสี่
ขอไม ค์สักตัวให้น้องๆได้ทักทายแฟนๆสักคนละหนึ่งประโยค
อ่าให้น้องๆก่อน อ่ะพี่เอาที่พี่ก็ได้เอาพี่
ขอคนละสามคำทักทายบรรดาพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่เริ่มจาก
ครับ
คนแรกเลย
พี่เต้ย ใครฮะพี่ยอดพี่เต้ยก่อนพี่เต้ยอ่ะ จ้า
อ๋อ สวัสดีครับ <laughs>
ขยันจริงจ้าอะไรจ้าแม่จ๋า
สวัสดี นี่ก็ลิงก็สะกิดอะไรวะ สวัสดีครับสวัสดี
น้องน้อง
ผู้ที่มีความฝันทุกท่านนะครับผม เอาสามคำเหรอ เออแล้วไม่บอกปะโถ
สามคำบักเต้ย
สามคำจ้ะลูก
อ่ะเอาก่อน คิดไม่ทัน
ขอทุกคนตรงนี้ขยับไปตรงนู้นให้หนูหน่อย เดี๋ยวพอกล้อง
ขอเสียงหน่อย ดีไหม
ดีดีดี
ห้ามขอเสียงซ้ำแล้วนะ คิดไม่ทันนะขออนุญาตนะคะ
ผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน
อ่ะให้คนละหลายประโยคก็ได้ มันคิดไม่ทันกันเลย อ่ะเริ่มต้นจากพี่นัทอีกทีครับอ่ะทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะโอ้ดีใจที่ได้มาพบปะกับทุกท่านนะคะแล้วก็เห็น นางฟ้าตาน้ำโอขอบคุณมากนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพราะว่าเออก็เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะหลายๆท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะน้องนัทนวพัฒน์นะคะก็ดีใจที่ได้มาพบปะกับทุกท่านแล้วก็เห็นทุกท่านก็เหมือนเห็นตัวเองเหมือนพวกพวกเราก็ผ่านจุดนี้มาก่อนนะคะเคยมา
เจลส่ง
ยืนแบบนี้นะคะเคยมาที่นี่หนูเองก็มาออดิชั่นที่นี่เหมือนกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะที่อยากให้ทุกท่านแบบโชคดีนะคะแล้วก็อยากให้ทำเต็มที่นะคะในทุกๆการร้องเพลงของทุกท่านค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่ะ พี่ก้องสาแก้ว
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเหมือนอับดุลไงไม่รู้ ไม่ใช่อับดุลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ่าโอเค
สบายดีนะครับทุกคน
อ่าเขาจะมายืนหาอะไรล่ะหาแห้วอะไรเขาไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วสิ อ่าให้กำลังใจอ่าให้กำลังใจ
ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำเต็มที่นะครับให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นไงคือ เราไม่ต้องตื่นเต้นครับเพราะว่าผมก็มาหลายซีซั่นเหมือนกันมาสมัครที่นี่เหมือนกันไม่
ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นเลยครับผมพี่น้องเอ้ย
โอ้
ครับผม ครับสู้ๆครับผมขอบคุณครับ
เดินหน้ามา อ่ะพี่พงษ์พี่พันธ์
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทำตามความฝันให้ไปถึงฝันให้เต็มที่นะครับ ก็ไม่ต้องประมาทหรือว่ากลัวนะครับ วันนี้ใครมีของเด็ดทีเด็ดอะไรก็งัดออกมาให้หมดได้เลยนะครับ แล้วก็ขอให้สู้สุดใจนะครับ สู้ไหมครับ สุดยอดปรบมือให้ตัวเองดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมพงษ์นะครับพงษ์ซีซั่นสามนะครับผมก็อยากให้ทุกคน ให้ทำตัวให้คุ้นชินกับพวกเราตรงนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนจะต้องเข้าห้องไปเจอเจอกับพวกเราไม่ใครก็คนหนึ่งในนี้นะครับ ในห้องออดิชั่นนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนทำมันออกมาให้เต็มที่นะครับไม่ต้องไม่ต้องประมาทนะครับเพราะว่าพวกเราก็
ครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้มาครับผมก็มาวันที่
ไม่ได้มีส่วนที่จะตัดสินทุกคนนะครับพวกเราแค่
ยี่สิบเก้านะครับวันอาทิตย์นะครับก็มาได้อีกนะครับผม
มาคัดเลือก เพื่อให้คณะกรรมการเขาได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็คัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับสู้ๆนะครับผมขอบคุณครับ
อ่ามาทางด้านนี้บ้างลูกอ่าน้อง
ครับผมก็บรรยากาศโดยรวมนะครับ ของไมค์ทองคำนะผมก็
ท่านใดที่ตรวจ เอ ทีเคแล้วตั้งแถวที่
ที่รับออดิชั่นนะครับ
ด้านหน้าบันไดนี้นะคะ
ครับผมก็ใครยังไม่มานะครับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ยังรับสมัครอีกหนึ่งวันนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามช่องสไตล์ตั้มนะครับผม วันนี้เราก็มาติดตามนะครับ ทางเพจไมค์ทองคำนะครับผมว่า เอ่อรับ
ขอช่างซับหน้าเด็กๆหน่อยจ้าคุณแม่
เท่าไหร่นะครับผม รับคนเยอะไหมจะออดิชั่นผ่านไหมนะครับผม ไปครับผม
ดังแล้ว
นะครับบรรยากาศนะครับผม
เดี๋ยวช่างลงมา